ขนาดของ การ ซื้อขาย นั่นเองนะครับเป็นขนาดของการซื้อขายว่าเราจะซื้อขายเท่าไหร่ นะครับซึ่งเท่าไหร่นั้น เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปนะครับจะมีการคำนวณให้ด้วยว่า เราจะซื้อขายครั้งละเท่าไหร่นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนบนนะฮะในส่วนบนตรงนี้ ในส่วนบนตรงนี้นะครับก็จะมี ไฟล์นะครับคำว่าไฟล์ก็ จะมีฟังก์ชันที่เราต้องการใช้แค่ไม่กี่ฟังก์ชันนะครับ ในการใช้ เขาเรียกว่าใช้โปรแกรมเทรดอัตโนมัตินะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า อี เอ ก็เราก็จะเอามาใช้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ Open Data Folder นะครับในการล็อกอินก็ เรามาใช้ตรงนี้นะครับสองอันนี้ในการล็อกอินเข้าสมมติว่าบางคนมี เขาเรียกว่าอะไรมี MT4 มากกว่าหนึ่งอันนะครับก็มาตรงนี้เพื่อล็อกอินนะครับ เพราะฉะนั้นด้านบนตรงนี้นะครับ ยัง ด้านแถบด้านบนตรงนี้นะครับมาดูทีละแถบเลยนะครับ ที่เราใช้กันนิยมใช้กันบ่อยมากนะครับที่นิยมใช้กันบ่อยมากๆก็คือตัวนี้นะครับมากดดูว่าตัวนี้คืออะไร นะครับพอกดตัวนี้ดูปุ๊บเราก็จะเห็น นะฮะคู่เงินต่างๆเนี่ย คู่เงินต่างๆเนี่ยเข้ามาในนี้นะครับเป็นสกุลเงิน นะครับทีนี้ถ้าบางคนเนี่ย เปิดขึ้นมาแล้วมันน้อย นะครับเราสามารถคลิกขวา แล้วก็เลือก คำว่า Show All ได้เลยนะครับมันก็จะทำการโชว์ทั้งหมดที่อยู่ในอันนี้มาให้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ผมยกตัวอย่างคู่นี้แล้วกันนะครับคู่นี้ คู่นี้คือคู่ G เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเส้นใหญ่นิดนึง คู่นี้เป็นคู่ จี บี พี ยู เอส ดี ก็คือการซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างสกุลเงินสองสกุลนี้นะครับก็ จี บี พี ก็คือเงินปอนด์นะครับ ยู เอส ดี ก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับทีนี้ สังเกตดูนะครับว่าบริเวณตรงนี้นะครับมันจะประกอบด้วย สองสกุลเงินอยู่ด้วยกันเสมอนะครับเห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับก็จะเป็นดอลลาร์กับ Japan Yen นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส ดี ซี เอ ดี ก็จะเป็นดอลลาร์ กับ ดอลลาร์สหรัฐกับดอลลาร์แคนาดานั่นเองนะครับทีนี้วิธีการที่เขาจะดูตรงนี้นะครับ อย่างสมมุติผมยกตัวอย่าง ยู เอส ดี แล้วกันนะครับ ยู เอส ดี เนี่ยนะครับ วิธีการดูค่าเงินนะครับ เขาจะเขาจะแยกออกเป็นสองตัวนะครับตัวแรกคือ ยู เอส นะครับ ยู เอส ก็คือเป็นประเทศนะครับ ยู เอส เป็นประเทศ นะครับ ตัวหลังนะครับตัวหลัง D อันนี้คือเป็นสกุลเงิน นะครับทุกอันในนี้จะแยกแบบนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเป็น เจ พี วาย นะครับ ก็จะแยกออกมาเป็น เจ พี นะครับก็คือ Japan นะครับแล้วก็ Y เนี่ยก็คือเป็นเงิน เอ่อเป็นเงินเยนนะครับลักษณะนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลย โอเคตรงนี้เราจะปิดเมนูนี้ฟังก์ชันนี้ออก นะครับ ถัดมานะครับ ฟังก์ชันที่ผมจะแนะนำในนี้เป็นฟังก์ชันที่เราต้องใช้นะครับจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับต่อมาคือ อันนี้นะครับเป็นไอคอนรูปดาวนะครับไอคอนรูปดาวเนี่ยมันก็จะโชว์หน้าต่างฝั่งซ้ายมือออกมานะครับ นะครับโชว์หน้าต่างฝั่งซ้ายมือออกมาให้เราเลือก indicator ออกมาใช้งาน นะครับมี indicator อยู่ในนี้เยอะมากนะครับเอามาใช้งานได้ นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการเรียกหน้าต่างด้านล่างตรงนี้ออกมานะครับมันคือ เป็นตัวโชว์ออเดอร์ว่าตอนนี้เราเปิดออเดอร์อะไรไปบ้างแล้วนะครับมีกี่ออเดอร์นะฮะ ก็จะมีชนิดนะฮะ มี มีชนิดของออเดอร์นะครับตรงนี้ เป็นออเดอร์ sell ขนาดไซส์นะครับไซส์ตรงนี้ก็คืออันเดียวกันกับ ตรงนี้นั่นเอง นะครับตรงนี้นั่นเอง นะครับเป็นเขาเรียกว่า lot size นะครับหรือขนาดของการซื้อขายนั่นเอง สกุลเงินอะไรนะครับในนี้ก็จะมีหลายสกุลเงินนะครับมี อี ยู นะครับลืมบอกไปนะครับว่า สมมุติ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลาเรียก เวลาเรียก เรียกสกุลเงินเนี่ยเขาจะเรียกตัวแรกเสมอนะครับเรียกอย่างเช่น E U R U S D นะครับมันคือการแลกเปลี่ยนระหว่างสองสกุลเงินนี้เวลาเขาจะเรียกเนี่ย เขาจะเรียกว่าคู่ อี ยู นะครับก็คือการเอา E เข้ามาการเอา U เข้ามานะครับประมาณนี้เพราะนั้น ยู เอส ดี เจ พี วาย เขาก็จะนิยมเรียกกันว่า ยู เจ นะครับ ก็คือเอา U เนี่ยมาแล้วก็เอา J มา ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ด้านล่างถัดมาก็จะเป็น ราคาที่เราเข้าซื้อขาย นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีบอกในคลิปถัดไปในเรื่องของ เอส แอล ในเรื่องของ ที พี นะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นราคาปัจจุบันนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ swap ก็ก็จะอยู่ในคลิปถัดไปเช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้เราจะเน้นไปที่ การ ใช้ฟังก์ชันนะครับ คราวนี้ อันถัดมาตัวนี้นะครับที่มีแว่นขยายเนี่ยเขานิยมใช้สำหรับ การ backtest นะครับการการทดสอบระบบเทรด นะครับ อย่างเช่นเรามี อี เอ อยู่ตัวหนึ่ง เราอยากจะทำการ backtest เราก็มาเลือกตั้ง อะไรต่างๆ ตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำการ backtest ให้มันทำงานย้อนหลังกับกราฟย้อนหลังที่ผ่านมาดูว่าผลการทำงานของ อี เอ ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการตัดสิน นะครับ ประมาณนี้ new new order นะครับก็ เราทำการ เข้าออเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะมี buy นะครับ มี buy มี sell เหมือนกันนะครับ มี buy มี sell เหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีตัวให้เลือกนะฮะ มีตัวให้เลือกเป็น market execution หรือ pending order นะครับ ส่วนเรื่องของ pending order เนี่ยก็จะเป็น เนื้อหาในบทถัดไปนะฮะ บทนี้ก็ จะพูดถึงแค่ market execution นะครับ ว่าเราสามารถที่จะ เปิด new order มาแล้วก็เลือก คลิกซื้อขายได้เลย โดยระบุขนาดตรงนี้นะครับ ขนาดตรงนี้เราจะทำการซื้อขายเท่าไหร่ คีย์เข้าไปได้เลย นะครับ ได้เลยใส่ stop loss นะครับ ซึ่ง stop loss ก็จะมีบอกในคลิปถัดไปเช่นเดียวกัน take profit ให้เรียบร้อย จากนั้นก็กด buy กด sell ตรงนี้ได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับอ่ามาตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้แว่นขยายตรงนี้เราสามารถซูมเข้า และก็ซูมออกได้เลย นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้เลย ตรงนี้หน้าต่างตรงนี้นะฮะ หน้าต่างตรงนี้เนี่ย เป็นตัวที่ ตัวนี้ ขอโทษนะฮะ มันเส้นมันเบี้ยวนะครับ ตัวนี้คือตัวที่บอก เวลาเราเปิด หลายคู่เงินนะครับ เวลาเราเปิดหลายคู่เงิน จะเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเปิดสองคู่เงินพร้อมกันหรือสามคู่เงินพร้อมกันก็ก็ได้ นะครับ ก็ได้